สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พาชมบอนสีค่ะ บอนนี้คือต้นบอนกระดาษนะคะ ดูความด่างของเขา บอนสีบอนกระดาษด่างขาวนะคะทุกคน ดูความด่างของเขาดูยอดอ่อนดูหลอดใหม่ สวยมากๆเลยกำลังงอค่ะ เช้าเช้าเย็นเย็นเดินดูต้นไม้เพิ่มเพิ่มความสุขให้แก่เราได้นะคะ ดูหลังใบท้องใบของบอนนะคะทุกคน ทุกกอทุกกระถางปลูกด้วยใจรักค่ะ สำหรับไม้ด่างไม้ใบไม้มงคลไม้ประดับ แอดจะชอบมากค่ะ เพราะสร้างความเพลิดเพลินความสวยงามให้แก่บ้านเรือนแก่สวนแก่สถานที่ ทำให้เราผ่อนคลาย บรรยากาศยามเช้าสดชื่นค่ะ อยู่กับสวนออกซิเจนเต็มปอดค่ะ ปล่อยวางทุกอย่างนะคะ และเราจะรู้ว่าชมต้นไม้ก็มีความสุขนะคะทุกคน ดูสีดูใบที่เขาด่างดูก้านดูหน่อที่เขาแตก พืชชนิดนี้ไม่ชอบน้ำมากนะคะ อยู่ในร่มชอบแสงแดดลำไรค่ะ ชอบดินที่ร่วนซุยนะคะ เราให้ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เดือนละครั้ง ก็สามารถแยกหน่อแยกต้นขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจ ที่แวะและเวียนเข้ามาชม มาเติมเต็มมาให้กำลังใจกัน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันต่อๆไปด้วยนะคะ รักๆเลิฟๆทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย